สวัสดีทุกคนครับ ผมออซซี่ และในคลิปวันนี้ผมจะมาแนะนำ top 5 การ์ด pool 3สำหรับผู้เล่นใหม่ ที่จะช่วยให้คุณเล่นเกม Marvel Snap ในช่วงต้นได้ง่ายขึ้นครับ หลังจากที่ผู้เล่นมี Level Collection เกิน 486 ขึ้นไปแล้วเนี่ย เกม Marvel Snap ก็จะปลดล็อกการ์ด pool 3 ให้ผู้เล่นได้สุ่มได้เปิดหากัน ซึ่งการ์ดที่เป็นหัวใจสำคัญหลักของ deck การ์ดที่เป็นสารตั้งต้นของ deck ต่างๆเนี่ยส่วนมากก็จะอยู่ใน pool 3เนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นการเลือกการ์ด pool 3ให้ถูกต้องตั้งแต่ช่วงต้นของเกม ก็จะทำให้คุณมี deck เก่งเล่นตั้งแต่แรก แถมการ์ด pool 3เก่งๆ หลายๆ ใบก็ยังสามารถนำมาไปต่อยอดทำ deck เก่งๆ เพิ่มเติมได้อีก เมื่อคุณปลดล็อกการ์ด pool 4 pool 5ในช่วงหลังๆของเกม ซึ่งก็เลยเป็นที่มาของคลิปในวันนี้ครับ top 5 การ์ด pool 3 by TheOzzy อันดับ 5 ไปเริ่มมาที่อันดับ 5 เลยครับ ใบแรกที่ผมแนะนำก็คือ Electro นะ Electro จะเป็นการ์ด 3 Energy พลัง 2 ที่มาพร้อมกับความสามารถเปิดตัว แล้วก็ความสามารถต่อเนื่อง ความสามารถเปิดตัวของ Electro จะทำการเพิ่ม Max Energy หรือว่า Energy สูงสุดให้กับเรา 1 หน่วยทำให้ใน turn ถัดๆไปเนี่ยเราจะมี Energy มากกว่าฝ่ายตรงข้ามเสมอครับ ใน turn 4 เราก็จะมี 5 Energy ใน turn 5 เราก็จะมี 6 Energy แต่ความสามารถนี้ของ Electro ก็มาพร้อมกับข้อเสียครับ เพราะว่า Electro ก็จะมีความสามารถต่อเนื่อง Electro จะทำให้เราสามารถลงการ์ดได้แค่ 1 ใบต่อ 1 turn แนวทางการเล่น deck Electro ส่วนใหญ่มันเลยเป็น deck ที่เน้นเล่นการ์ด Energy สูงๆ ให้ไวกว่าฝั่งตรงข้ามนะ จะเน้นเล่นการ์ด 5 Energy 6 Energy เยอะๆครับ ถ้าคุณได้ Electro มาในช่วงแรกๆเนี่ยก็อาจจะเอามาจัดเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้ผมก็ลองจัดเป็นเวอร์ชั่นผู้เล่นใหม่ให้ดูนะ เล่น Electro turn 3 เล่นการ์ดอย่าง Dino turn 4 เล่น Onslaught turn 5 ปิดเกมด้วย Spectrum อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งในอนาคตถ้าเรามีการ์ด pool 3เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็มีการ์ดหลายๆ ใบที่สามารถเอามา combo กับ Electro ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Doctor Doom Arnim Zola แล้วก็ Black Panther ครับ ถ้าเอามาผสม combo รวมกันเนี่ย ก็จะกลายเป็น deck tier ต้นๆใน meta ที่มีชื่อ deck ว่า Electro Ramp นั่นเองนะ อันดับ 4 การ์ดลำดับ 4 ถัดไปที่ผมจะมาแนะนำเนี่ย ก็คือ Patriot นะ Patriot จะเป็นการ์ด 3 Energy พลัง 1 ที่มาพร้อมกับความสามารถต่อเนื่อง Patriot จะบวก 2 พลังต่อสู้ให้กับการ์ดที่ไม่มีความสามารถของเราครับ การ์ดที่ไม่มีความสามารถก็หมายถึงการ์ดที่มันไม่มีความสามารถจริงๆนะครับ อย่างเช่น Cyclops อย่างเช่น The Thing อะไรพวกนี้นะ ก็จะได้พลังต่อสู้บวก 2 จาก Patriot ซึ่งตัว Patriot เนี่ยเมื่อเราได้มาแล้วเราสามารถเอาไปเล่นกับการ์ด pool 1 pool 2ที่มีอยู่ได้ทันทีเลยครับ จัดเป็น deck ที่เก่งขึ้นมาได้ทันทีแบบไม่ต้องรอการ์ด pool 3ใบอื่นนะ ไปเล่นกับ Squirrel Girl ไปเล่นกับการ์ดอย่าง Mr. Sinister แล้วก็สามารถเอา Patriot ไป combo กับ Onslaught double พลังต่อเนื่องได้อีกครับ ซึ่งในอนาคตถ้าเรามีการ์ด pool 3มากขึ้น ก็สามารถไปหาการ์ดอย่าง Ultron หาการ์ดอย่าง Mystique มา combo กับ Patriot เพิ่มความเก่งให้กับ deck นี้ขึ้นไปได้อีก ใน meta ปัจจุบันของผู้เล่นที่มีเลเวลสูงๆแล้วเนี่ย Patriot ก็ยังถือว่าเป็นการ์ดที่เก่งอยู่ครับ มีหลายๆ deck meta ที่ใช้ Patriot เป็นส่วนผสมนะ ไม่ว่าจะเป็น Patriot Surfer Patriot Sue Valkyrie อะไรพวกนี้ ก็เรียกได้ว่า Patriot เนี่ยเป็นการ์ดที่เก่งตั้งแต่ช่วงต้นของเกมไปจนถึงช่วงท้ายของเกมเลยครับ อันดับ 3 การ์ดอันดับ 3 ใน list ของผมก็คือ Lockjaw ครับ Lockjaw จะเป็นการ์ด3 Energy พลัง 2 ความสามารถของ Lockjaw ก็คือครั้งแรกในแต่ละ turn ที่เราลงการ์ดในเลนเดียวกับ Lockjaw เนี่ย Lockjaw จะสลับการ์ดใบที่เราลงกับการ์ดใน deck เรา 1 ใบครับ วิธีการเล่นของ deck Lockjaw ส่วนมากก็จะเป็นการเอาการ์ดที่มี Energy ต่ำๆเนี่ยไปลงในเลนเดียวกับ Lockjaw แล้วก็หวังให้ความสามารถของ Lockjaw สลับการ์ด Energy ต่ำๆเหล่านั้นออกมาเป็นการ์ดที่มี Energy สูงๆ ตัวใหญ่ๆ เบิ่มๆ ที่เราใส่เข้ามาใน deck ของเรานั่นเอง list Lockjaw สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ผมจัดไว้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เล่นการ์ดอย่าง Iceman อย่าง Scorpion ลงในเลนเดียวกับ Lockjaw หวังให้ Lockjaw สลับออกมาเป็น Infinaut สลับมาเป็น The Hulk อะไรพวกนี้ ซึ่งในอนาคตถ้ามีการ์ด pool 3 เพิ่มมากขึ้น หรือว่ามีการ์ด pool 4 pool 5 เพิ่มมากขึ้นเนี่ย ตัวเลือกในการจัด deck ของ Lockjaw ก็จะมีเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ Lockjaw ถือเป็นของสำคัญหลักของ deck ที่ติด meta มาตั้งแต่เกมเปิดจนถึงตอนนี้เลยนะ มีแนวทางการเล่นหลากหลายมากๆ ถ้าเปิดได้ทอมาก็สามารถเอาไปจัด deck Lockjaw Thor ได้ครับ ถ้าเปิดได้เฮล่านะ ตอนนี้ deck Lockjaw Hela ก็เป็น deck ที่มาแรงมากๆ หรือว่าถ้ามีธานอส deck Lockjaw ธานอสก็เป็นอีก deck หนึ่งที่เก่งมากๆใน meta นี้ครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่เก่งตั้งแต่ช่วงต้นของเกมยันช่วงท้ายของเกมเลยนะ ได้ Lockjaw ไปยังไงก็มี deck เล่นครับ อันดับ 2 การ์ด pool 3อันดับ 2 ใน list ของผมก็คือเซราครับ เซราจะเป็นการ์ด 5 Energy พลัง 4 ที่มาพร้อมกับความสามารถต่อเนื่อง เซราจะทำให้การ์ดทุกใบบนมือของเรามี Energy ลดลง 1 หน่วยนะ ซึ่งความสามารถในการลดค่าร่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเกมการ์ดไหน ก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ทรงพลังมากๆอยู่แล้วครับ ในเกม Marvel Snap เองก็เช่นกันครับ เซราถือว่าเป็นการ์ดที่อยู่คู่กับ meta ของเกมมานานมากๆเลยนะ ตั้งแต่เกมเปิดเลย อาจจะมีหายไปบ้างเป็นบางช่วง แต่ว่าปัจจุบันนี้เซราถือว่าเป็น deck tier 1ของเกมเลยครับ ส่วนสไตล์การเล่นของ deck เซราเนี่ยก็จะเป็น deck ที่เน้นการโต้กลับครับ deck เซราจะเป็น deck ที่ใส่การ์ดแก้ทางเข้ามาเยอะมากๆ ในเวอร์ชันผู้เล่นใหม่ที่ผมจัดมาให้นี้ก็จะมีการ์ดแก้ทางอยู่เต็มไปหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น Scarlet Witch แก้ทางพื้นที่ Killmonger แก้ทางการ์ด cost 1มี Rogue มี Enchantress ไว้แก้ทางการ์ดต่อเนื่อง แล้วก็มีชางฉีไว้แก้ทางการ์ดตัวใหญ่ๆนะ deck เซราจะเป็น deck ที่เน้นเล่นให้ตัวเองเปิดทีหลัง เพื่อใช้ประโยชน์จากการ์ดแก้ทางเหล่านี้ให้ได้ถึงขีดสุดครับผม เดี๋ยวขอบอก trick เล็กน้อยนะครับ การเปิดก่อนเปิดหลังในเกม Marvel Snap เนี่ยเราสามารถควบคุมได้นะ ผู้เล่นที่กำลังชนะ 2 ใน 3 พื้นที่อยู่เนี่ยจะเป็นฝั่งที่ได้เปิดก่อนครับ ฝั่งที่กำลังเกมตามอยู่ก็จะได้เปิดทีหลังนะ สังเกตได้ง่ายๆที่ชื่อของผู้เล่นครับ ชื่อใครเรืองแสงก็แปลว่าคนนั้นได้เปิดก่อน เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่น deck เซราเนี่ยเราก็ควรจะดูให้ดีว่าเกมไหนเราอยากเปิดก่อน เกมไหนเราอยากเปิดหลังอะไรยังไงนะ ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เก่งตั้งแต่ช่วงต้นของเกมจนถึงช่วงท้ายเลยนะ ในช่วงท้ายของเกม deck ของเซราก็จะยิ่งมีมากขึ้นไปอีกครับ มี deck เซรา Silver Surfer มี deck เซรา Living Tribunal มี deck เซรา Black Knight อะไรพวกนี้เข้ามานะ ใครชอบ deck สไตล์พวกนี้ก็สามารถกดเซราไปเล่นได้เลยครับ อันดับ 1 ก็มาถึงอันดับที่ 1 ใน list ของผมกันแล้วครับสำหรับการ์ดที่ได้ตำแหน่งที่ 1 ไปครอบครองเนี่ยก็คือ Doctor Doom นะ Doctor Doom จะเป็นการ์ด 6 Energy พลัง 5 ที่มีความสามารถเปิดตัว Doctor Doom จะทำการเพิ่ม Doombot ที่มีพลังต่อสู้ 5 หน่วย เข้าไปอยู่ในพื้นที่อื่นๆครับสำหรับความเก่งของ Doctor Doom เนี่ยผมสามารถสรุปได้สั้นๆในประโยคเดียวเลย ก็คือมันสามารถใส่ไปได้ทุก deck ครับความเก่งของตัว Doctor Doom เนี่ยเป็นความเก่งที่ไม่ต้องพึ่งการจัด deck ไม่ต้องพึ่งการ์ดใบอื่นเลย Doctor Doom มันเก่งด้วยตัวเองแบบครบจบในใบเดียว เป็นการ์ดปิดเกมที่สามารถใส่ไปเสริมแกร่งให้กับทุก deck ได้เลยครับ ไปเล่นใน deck Devil Dinosaur ก็ได้ เอาไปเล่นใน deck Lockjaw ก็ได้ เอาไปเล่นใน deck เปิดตัวโอดินก็ได้ แม้แต่ใน meta ของผู้เล่นที่มี level collection สูงๆ แล้วเนี่ย Doom ก็ยังเป็นการ์ดที่มีคนหยิบมาเล่นเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดไม่ออกว่าอยากเล่น deck ไหนไม่อยากตามหาของใบอื่น อยากได้ใบเดียวที่มันเก่งแล้วจบเลย กด Doctor Doom ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ top 5 การ์ด Pool 3สำหรับมือใหม่ by TheOzzy ไอ้5ใบที่ผมมาแนะนำก่อนเนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นการ์ดที่ได้ใบใบเดียว แล้วสามารถทำ deck เล่นได้เลยครับ นั่นคือคะแนนสำคัญสำหรับผมนะ ยังมีการ์ดเก่งๆ อีกหลายใบที่ผมยังไม่ได้พูดถึงครับ เพียงแค่ว่าการ์ดเหล่านั้นบางทีมันอาจจะต้องการของในการ combo เยอะหน่อย ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่อะไรขนาดนั้น แต่ถ้ามีการ์ดใน combo ของมันครบแล้ว มีของเสริมครบแล้ว มันก็จะเป็นการ์ดที่เก่งไม่แพ้กับ top 5 ที่ผมแนะนำไปเลยครับ ซึ่งการ์ดเหล่านั้นก็คือ อันดับชมเชย ถ้าใครชอบเล่น deck ทำลายมากๆเนี่ยสามใบที่ควรตามหาก็คือ Deadpool Venom แล้วก็ Death ครับผม 3 ใบนี้ถือเป็นเสาหลักสำคัญใน deck ทำลายนะ อยู่ใน deck ทำลายแทบจะทุกประเภท ถ้าชื่นชอบในการทำลายล้างก็กด 3 ใบนี้มาเล่นได้เลยครับ Shuri Taskmaster Red Skull ก็ถือเป็นการ์ด pool 3 3 ใบที่เก่งมากๆ ถ้ามาอยู่รวมกันครับ combo Shuri double พลังของ Red Skull แล้วก็ใช้ Taskmaster Copy เนี่ย ถือเป็น combo ที่เก่งตลอดกาลอีก combo หนึ่งเลยนะ แม้แต่ผู้เล่นที่มีเลเวลสูงๆ ก็ยังเลือกใช้ combo Shuri ในการไต่ rank ในการเล่น Conquest กันอยู่ครับ อีกหนึ่งคู่ combo ที่เก่งมากๆ ก็คือ Silver Surfer กับ Brood นะ ถ้าใครสามารถหา 2 ใบนี้มาเล่นด้วยกันได้ ก็จะทำ deck Silver Surfer เล่นได้ครับ เป็นอีกหนึ่ง combo ที่เก่งแล้วก็เล่นได้ยาวๆเหมือนกันในเกม Marvel Snap อีกหนึ่ง combo ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ combo TheOzzy กับ Hunt Shop นั่นเองครับ ถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกมออนไลน์และเกมมือถือราคาถูกที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน1ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็สามารถทักไลน์ไปได้เลยที่ @thehuntshop ครับ จะเติมซื้อ bundle ใหญ่ จะเติมซื้อ Variant จะเติมซื้อทองเฉยๆ หรือว่าจะเติมเพื่อสะสมกิจกรรม Milestone ของเกม Marvel Snap ก็สามารถไปเติมทุกอย่างได้ที่ The Hunt Shop เกมออนไลน์และเกมมือถืออื่นๆ ก็สามารถเติมได้เช่นกันครับ ขอย้ำไว้อีกที combo เติมเกม The Hunt Shop ถูกกว่าเติมเองแน่นอน1ล้านเปอร์เซ็นต์ขอบคุณครับ ในคลิปถัดๆไปถ้าอยากให้ผมแนะนำการ์ดแนะนำ deck อะไรอีกก็คอมเมนต์บอกไว้ได้ด้านล่างเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆครับ ถ้าใครชอบอยากสนับสนุนก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ bro.